คุณกำลังกังวลเรื่องไวรัสอยู่ใช่ไหม แล้วทำไมไม่ดูแลระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรง เพราะระบบภูมิคุ้มกันเปรียบเสมือนเกราะป้องกันของร่างกายที่คอยขจัดสิ่งแปลกปลอม กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันป้องกันไวรัส เสริมสร้างภูมิคุ้มกันดี มีสุขภาพแข็งแรงในทุกวันด้วย เทียนสุ่ย ผลิตภัณฑ์สปอร์เห็ดหลินจือสายพันธุ์ MG ทู แบบกระเทาะเปลือก ที่อุดมด้วยสารสำคัญที่มากกว่าดอกเห็ดทั่วไปถึง สองร้อย เท่า โพลีแซคคารายด์สารสำคัญปรับสมดุลภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง โดยเข้ากระตุ้นการทำงานของเซลล์ภูมิคุ้มกัน ส่วนที่ทำหน้าที่กำจัดเชื้อโรค จึงช่วยลดการติดหวัด ลดการติดเชื้อโรค ลดโอกาสการติดเชื้อไวรัส ลดอาการภูมิแพ้ ไตเทอร์พินอยด์สารสำคัญอีกหนึ่งชนิดที่เสริมสร้างสุขภาพ ช่วยดูแลครบทุกองค์ประกอบของร่างกาย ช่วยฟื้นฟูร่างกาย ต่อต้านอนุมูลอิสระ ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง ปรับระดับน้ำตาลในเลือด ลดไขมันในเลือด ลดระดับความดันโลหิตสูง ปกป้องตับและต่อมลูกหมาก อัดแน่นด้วยสารสำคัญอย่างอะดีโนไซน์ที่ช่วยดูแลหัวใจ พร้อมทั้งผ่อนคลายความเครียดได้ และยังมีสารสำคัญอื่นๆอีกมากมาย ครบทุกสารสำคัญ อัดแน่นทุกแคปซูล ในผลิตภัณฑ์เทียนสุ่ย ที่คัดเลือกสปอร์เห็ดหลินจือสายพันธุ์ MG ทู คุณภาพสูง นำมาผ่านกระบวนการกระเทาะเปลือก ให้ร่างกายสามารถดูดซึมสารออกฤทธิ์ไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากคุณต้องการบำรุงร่างกาย ชะลอความชรา ต้องการดูแลระบบภูมิคุ้มกัน ฟื้นฟูร่างกายจากสภาวะภูมิแพ้ เป็นผู้ที่มีไขมันในเลือดสูง เป็นผู้ที่มีความดันโลหิตสูง เป็นผู้ที่มีความเสี่ยงโรคมะเร็ง เป็นผู้ที่เตรียมตัวรับเคมีบำบัด ส่งต่อสุขภาพดี เลือกเทียนสุ่ย ราชาสมุนไพร สมุนไพรล้ำค่า ศาสตร์แห่งการดูแลร่างกายจากอดีต สู่การแพทย์ทางเลือกที่คุณวางใจ Polyherb Pass on Happiness ส่งต่อความสุขสู่ทุกคน